เปิดปุ๊บมีเสียงรีเลย์แกรกนี่ครับแล้วก็มี ไฟกระพริบแบบนี้เสียงรีเลย์ก็แกรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พริบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ จนกว่าเราจะถอดปลั๊ก เอาถอดปลั๊กออกแล้ว ก็กระพริบไปอย่างนี้ละนะครับก็ ก็อย่างนี้ละนะครับ รุ่นรุ่น TCL ยี่สิบเอ็ด เอฟ สอง พี เอ็กซ์ อายุราวๆยี่สิบปี นะครับนะ ตัวนี้นะครับนะ แดดมันจะส่องอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนี่แถวผมอยู่สแลนขาดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวจะมันสิเป็นไป นะครับ ซ่อมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเฮ็ดงานไป โอ้ย สวัสดีและทักทายสมาชิกทุกท่านเลยครับ เพื่อนๆทุกท่านเลย คลิปนี้ก็ มาดูการทำงานของยี่ห้อ TCL นะครับเนี่ย โอ้ทันเตอร์ฮอลยอดจริงเลย แจ๋วนะครับเนี่ยแบบนี้สุดยอดแน่ๆนะครับ นี่คือใส่แบบนี้นี่แจ๋วเลย ตัวเดิมมันจะตัวเล็กๆนะตัวนี้ ครับพอดีมีตัวนี้มาใส่ ก็แก๊กก็แก๊กนะครับพอก็แก๊กก็แก๊กก็ทำอะไรบ้างล่ะทีนี้ ดูกันหน่อยไหม ดูกันว่าไฟมันมีมาครบหรือไม่อย่างไรนะครับ ไฟมาเลี้ยงในส่วนของทรานซิสเตอร์ ภาคฮอไฟร้อยนะมันมีหรือไม่นะครับ มันดูกันเลย step ขั้นตอนมันแล้วก็มาวัดดูไฟมันเหมือนกันนั่นแหละ มันก็ต่างที่จุดเสียการทำงานก็คล้ายๆกันถ้าไฟมันครบแล้วมันไม่ทำงานก็ อ่าว่ากันไป แต่มาดูก่อนนะเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับนะ มันจะแจ๋วไหม เปิดสวิตช์แล้วเป็นไฟแดงกระพริบเสียงรีเลย์ก็ดังก็แก๊กนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไฟกันก่อน วัดไฟร้อยมาเลี้ยงทรานซิสเตอร์ฮอมาเลี้ยงภาคฮอมันก่อนมันมีไฟหรือไม่นะ นะครับ มิเตอร์ก็อยู่ด้านขวาของจอซะแล้วอ่านะครับตั้งมิเตอร์เพื่อที่จะวัดไฟมาดูตรงนี้ว่าไฟมันสองร้อยโวลต์เอ้ยวัดตั้งสองร้อย เดี๋ยววัดดูไฟมาเลี้ยง ไฟแบกกันซะหน่อยไอ้เลี้ยงไฟแบกก็มาเลี้ยงตรงนี้เนี่ยมันเขียน B บวกอยู่เนี่ย ตาผมก็มองเห็นปั๊บเลยนะครับเพื่อนครับ มองเห็นปุ๊บนี่เห็นไหม B บวกเห็นไหมนะครับตัวมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับแต่ตอนที่ผมชี้นี่มันเขียนว่า B บวกเด้อ นะครับ ต่อจากนั้นก็เอามิเตอร์มาจิ้มไว้เสียบปลั๊กดูสักหน่อยนะครับมีไฟไหมนะครับ โอ้ไฟร้อยสามโวลต์เลยนี่นะ โอ้มันก็มีไฟแล้วนะร้อยสามโวลต์เลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็มันก็อยู่ราวๆนี้แหละซะก่อนเดี๋ยวทีนี้เราก็มาดูว่าไฟฮีเตอร์มันมาไหมเนี่ยฮะ เออไฟแบบทำงานหรือเปล่าเนี่ยฮะ เออฮีเตอร์มันอยู่ตรงไหนวะนี่วะโอ้นี่ไงนี่นี่นี่ เห็นไหมครับนี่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 ฮีเตอร์เห็นไหมครับตัวหนังสือมันกลับหัวหน่อยก็เลยหันยากเอาทำงานไหมนี่ฮะ โอ้โหไม่เห็นทำงานเลย อ่ะถอดปลั๊กแล้วนะ ไฟเลี้ยงมีแล้วครับ เออแล้วทีนี้ฮอไดมันไม่มีสัญญาณไหม อ่าแล้วทำไมไม่ทำงาน เออวัดไฟที่ไฟเลี้ยงฮอได้กันซะหน่อยไฟเลี้ยงฮอได้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันโอ้มันอยู่ตรงไหนวะโอ้ตัวนี้มันไปเตอร์เอามาดูฝั่งนี้นะดูฝั่งนี้ มองไม่ค่อยชัดเจน มองก็ไม่ค่อยชัด โอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละอันนี้ตรงนี้ใช่ไหม นะครับ อ่ะวัดดูกันสักหน่อยครับไฟมาเลี้ยงหอใดไหม สิบโวลต์เหรอสิบโวลต์สิบสองโวลต์นะนะ มันก็มีแล้วนะนี่นา เอ๊ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยฮะ เกิดอะไรขึ้นวะ ทีนี้เราก็ไปดูก่อนว่าทรานซิสเตอร์ฮอ ทำไมไม่ทำงานเราไปปลดทรานซิสเตอร์ฮอออกก่อนโอ้แดดมาแล้ว นะครับแดดมาแดดมา เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องหยุดงานไว้ก่อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ แดดมานะครับ ปีนไปปีนมา แดดมานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทรานซิสเตอร์ฮอมันเป็นยังไงบ้างนะครับนะมันมีไฟมาเลี้ยงฮอได้ แล้วนะครับแต่ว่าฮอไม่ทำงานเลย ทรานซิสเตอร์ฮอเบอร์อะไรเนี่ยก็ใส่มาเบอร์อะไรแล้วมันจะเป็นยังไงนี่ก็คือทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ มันเป็นแปลกๆอยู่นะทรานซิสเตอร์ฮอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูทรานซิสเตอร์ฮอนะครับในส่วนของทรานซิสเตอร์ฮอเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ ปกตินั้นเป็นตัวเล็กนะ อ่ามันเป็นตัวเล็กแต่ตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ ปัญหาของมันก็คือ ทำไมฮอไม่ทำงาน ไฟเลี้ยงทรานซิสเตอร์ฮอมีแล้ว เออ แล้วก็รวมไปถึงว่าไฟเลี้ยงฮอไดมันก็มีแล้ว แต่ยังไม่ได้วัดสัญญาณมาเลี้ยงมาเป็นไดมาขับฮอ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูเบอร์ทรานซิสเตอร์ฮอก่อนดีกว่าครับ ว้าว ว้าวนี่มันเป็นทรานซิสเตอร์เบอร์เจ็ดหกเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ โอ้ยเบอร์นี้นี่มันเอามาจาก เอามาจาก ซัมซุงหรือเปล่านะ เบอร์นี้มันชอบด้านนะเพื่อนมันด้านมันด้านเคยได้ยินคำว่าทรานซิสเตอร์ด้านไหม ไม่ใช่หน้าด้านนะทรานซิสเตอร์มันด้านไม่ทำงานนะครับ โอ้ทรานเตอร์ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันเสียไหมนะครับ เพราะว่าเบอร์นี้เป็นแปลกๆนะครับ เบอร์นี้ส่วนมากแล้วมัน มันไม่ทำงานเฉยๆก็มีมันไม่ช็อตแต่มันไม่ทำงานก็มีนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มนะครับในการวัดจะได้สังเกตเขียนเข็มได้ง่ายขึ้นมันจะเร็วกว่าตัวเลขในมิเตอร์ตัวเลขนะครับ อู้แดดแดดดูนะครับนะ อ่าขึ้นหนึ่งครั้งโอ้นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม ดูนะเพื่อนนะ เอาเมื่อกี้นี่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วเห็นไหม เอาเห็นไหมขาดไปแล้วนะครับเอาเมื่อกี้ขึ้นเนี่ยเนี่ย โอ้นี่นี่เห็นไหม นี่ไม่ช็อตนะไม่ช็อตนะครับแล้วมันขาดนะครับนี่ B E ก็ต้องขึ้นเท่ากันนะครับ นี่ B นี่ E ไม่ขึ้นเลยนะครับปกติก็ขึ้นสองข้างสองครั้งนะครับแล้วก็วัดในพวกนี้ โอ้นี่ไงทรานเตอร์ฮอมันขาดขึ้นหนึ่งครั้งเองนี่เห็นไหม เห็นกันอยู่ ลัดลัด ไม่น่าเลย ชีวิตนี้ทำไมมันแสนเศร้าแสนสั้นอย่างเลยนะ เจ หกแปดหนึ่งศูนย์ เอ เพื่อนไว้อะไรมันได้เลย เนี่ยดูดูดู หนึ่งครั้ง ว่าตายแล้วเนี่ย จริงๆนะไม่พูดเล่นนะนี่ดูนะ นี่นะนี่ นี่ B นะนี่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 มาขานี่ ขึ้นเห็นไหม ไม่ขึ้นเลยทันเตอร์ฮอนพังเลยมันขาด สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ เวลาผ่านไปหลังจากซ่อมเครื่องตัวนี้มาแล้วนี่แปดชั่วโมงแปดอีกแล้วนี่ นะครับไม่ใช่เวลาเร็วนะครับเนี่ยแปดชั่วโมงเลยเนี่ย นี่ทันเตอร์ที่เอามาใส่นี่ก็เอามาใส่เหมือนเขาเลยนะครับเนี่ย <laughs> ก็ทำเขาพาทำก็ใส่เหมือนเขานี่แหละ ปกติแล้วก็งอขาแล้วก็เสียบตรงนั้นก็ได้อยู่แต่นี่ก็พาทำผมก็ทำไปตามเขานั่นแหละนะครับ <laughs> เจ๋วจริง แน่นอนแน่นอนนี่มาดูทันเตอร์ตัวนี้เนี่ยจริงนะดิดูนะนี่ทันเตอร์เอามาแล้วตัดขาแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นเนี่ยนี้ขานี้ก็ต้องขึ้นนะมันถึงจะใช่นะเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันไม่สดชื่นแล้วเนี่ยอันหนึ่งครั้ง ในมันไม่ขึ้นนี่นี่นะ <laughs> ขาดขาด ทันเตอร์ตายในลักษณะของการขาดนี่ครับเนี่ย แต่ใช้คำว่าตายไม่ได้เพราะมันไม่มีชีวิตเขาบอกว่ามันเสีย หมายเดียวกันละ อ้าวทีนี้ เห็นสายมันยาวๆแล้วก็ตัดออกสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะมันสายมันยาวเกินไปนะครับนะเอาตัดออกสักหน่อยเนาะตัดออกประมาณนี้ เออเวลามาใส่ก็ให้มันบัดกรีอยู่ใกล้ๆนี้นะนี่มันยาวเกินไปนี่ครับมันดูแล้วมันอาจจะไม่สวย เออเราทำให้มันสวยหน่อย <laughs> สั้นลงแล้ว <laughs> ครับนะอ่ะเป็นอย่างนั้นแล้วทีนี้ก็บัดกรีนะครับใส่เข้าไป แล้วก็มาลองเปิดดู มันต้องเป็นอยู่จุดนี้แน่ๆเลยนี่นะ คิดว่านะครับนะเพราะว่าไฟมาเลี้ยงวงจรมันก็มีแล้วอะไรแล้ว เดี๋ยวคัตเตอร์ไปไหนล่ะทีนี้ไปหาก่อน นี่ เราใส่แล้วต่อสายแล้วสายก็สั้นลงแล้วนั่นเห็นไหมครับ เอามาดูมาดู ทีนี้มันจะเป็นยังไงนี่ครับหลังจากที่เราเห็นเป็นทรานซิสเตอร์ฮอขาดไปที่เรียบร้อยทีนี้แดดก็หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาผ่านไปสิบสองชั่วโมงครับ มันก็โดนเหรอวะ โดนเนาะอ่า เวอร์วังอลังการเลยนะครับนะเพื่อนเห็นไหมครับล้างแล้ว <laughs> ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาวัดดูไฟ ไฟออกไฟแบกมันออกว่าวนะ เอาลุ้นกันนะครับนะทรานซิสเตอร์ฮอขาด จะง่ายขนาดนั้นเชียวหรือนะครับ อ่า โอ้ยสายมิเตอร์นี่ก็ขาดไปแล้วเนี่ยต้องสลับกันไปสลับกันมากับตัวนี้เนี่ยอ้าว ไม่เป็นไรหรอก อ่าตรงนี้วัด เอ ซี นะมัน เอ ซี สามโวลต์สามเท่าไหร่วะเนี่ย ถึงห้าโวลต์นู่นแหละนะตัวนี้นะ อ่า จับกาวไปหนึ่งเส้นนะครับนะโอ้จับยากหน่อยไว้ตัวนี้ โอเคโอเคได้แล้ว แล้วทีนี้ผมก็เอามิเตอร์มาจิ้มนึงนะ นี่แหละตรงนี้แหละขาฮีเตอร์มันนี่แหละนะ แต่เพื่อนกลัวมันช็อตก็เอาขยับมานี่ก็ได้นี่ดูลายวงจรมันมาเห็นไหมอันนี้ก็ได้นะ เสียบปลั๊กกันซะหน่อยนะครับ เสียบแล้วนะนี่ทำไมมันเงียบจังเลย โอ้นั่นไง สี่จุดสาม แล้วนั่นแหละ สี่จุดสี่ แล้วโอ้ยมันทำงานแล้วนี่ครับเห็นไหม โอ้ย แตกแปะเลยนะครับเพื่อนเอ้ยเออไฟแบกกลัว หัวใส่ว้าวบาดดิโอ้ย มันทำงานแล้วนะครับแล้วไฟแบกก็รั่วด้วยแตกแปะเลย โอ้ยมันแตกไหนวะนี่วะ มันตายแล้วนอนตันตัวหอกไปบาด <laughs> เอ้ย ไฟแบกหัวแล้วไงเอ้ย เอาไหมนะครับดูมันจะแตกออกตรงไหน มันก็แตกล่ะ ถ้าเราเห็นว่ามันแตกออกตรงไหนเนี่ยมันก็จะต้องสนุกแน่ๆนะครับแต่นี่มันไม่เห็นขึ้นจอบ่เลย มันไม่จีเลยเหรอเนี่ย นั่นโอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันว่า แตกออกใส่อะไรนี่งั้นอุ้ยอู้แจ๋วเลยแจ๋วเลยนี่แตกนี่แตกนี่ เอาแตกหน่อยเถอะ <laughs> มันขึ้นแล้วบ่จออย่างนี้ฮะโอ้ยมันขึ้นแล้วตัวดิเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่ะดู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  เอาแตกทีเดียวหนึ่งโอ้ แตกอีกแตกอีกแตกอีกรั่วนี้นะครับนะอุดซะ <laughs> อย่างนี้อุดได้อยู่เพราะว่ามันแตกไม่รั่วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันเดี๋ยวผมอุดไฟแบตก่อนเดี๋ยวนี้หน้าจอมันขึ้นแล้ว ถอดปลั๊กแล้วนี่คำดูหน่อยนะตัวนี้ร้อนไหม เฮ้ย เฮ้ย คือบ่อุ่นแน่วะ โอ้ยปานบักหอยไข่พี่น้องเอ้ยเย็นสวยสวยพี่น้องเอ้ย ปานหอยไข่หัวครับแต่อย่าเอามือไปใกล้มันนะครับมันโดดใส่มือเรา นะโอเคนะครับ <laughs> ยังแล้วมาอุดไฟแบกบัดนี้โอ้ ก็เหลือแต่ปรับ วงแหวนด้านหลังอีกสักเล็กน้อยนั่นนี่นะ ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วเห็นไหมครับทรานซิสเตอร์ฮอขาด ก็สามารถที่จะทำให้ TCL ตัวนี้ไม่ติดได้เหมือนกัน ยกก็เอียงๆหน่อยนึงนะนี่นะ ปรับยกนิดหน่อยปรับวงแหวนด้านหลังให้สีมัน ดีๆสักหน่อยก็ถือว่าเครื่องนี้ TCL เครื่องนี้ก็จะโอเครีสอร์ทแล้วครับ <laughs> สำหรับผมก็คงจะไปทำอย่างนั้นแหละนะไปทำแน่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำให้เพื่อนดูว่าทรานซิสเตอร์ฮอขาด ก็สามารถที่จะไม่ติดได้เช่นเดียวกันสำหรับ TCL ยี่สิบ นิ้วเครื่องนี้นะครับ ยังไงพบกันใหม่ในคลิปต่อไปดีกว่าคลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กดนะครับนะ ติดตามช่างวิทย์ เลิงนกทาติดตามช่างวิทย์และเพื่อนไว้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ